โอ้ยแม่คุณมันจะอะไรขนาดนี้คะลูกขาคือเรื่องมันมีอยู่ว่า พี่หลิงของเราน่ะ แพ้น้ำลายยุงค่ะคุณผู้ชม แพ้จริงจังนะจ๊ะ ไม่ใช่เล่นๆ แพ้หนักขนาดที่ว่า ยุงแค่บินเฉียด ยังทิ้งรอยฝากเอาไว้บนตัวได้เลยอะโถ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 ตะหลิงลูก เจละสงสาร แต่ความฮามันอยู่ตรงนี้ พี่หลิงแกเล่นฉีดสเปรย์กันยุง แบบไม่ใช่ฉีดธรรมดา นี่คือฉีดทั่วทั้งตัว โอ้ยฉีดจนแม่แม่สงสัยแล้วว่า นี่มันกันยุง หรืออาบน้ำกลิ่นยูคาลิปตัสกันแน่คะลูก คุณพระเห็นแล้วอยากจะเข้าไปตะโกนถามตรงๆเลยว่า พี่หลิงคะนี่มันกันยุง หรือว่าน้ำปรุงโบราณคะลูก คือฉีดเยอะมากขนาดนี้ เจ๊กลัวแล้วว่ายุงทั้งกองถ่ายไม่ใช่แค่หนี แต่จะแอดมิดเข้าโรงพยาบาลศูนย์เลยจ้า แม่แม่เห็นด้วยไหม แล้วลองคิดภาพนะคะ ออมเข้าไปจุ๊บเหม่ง แต่เจอเหม็นสเปรย์กันยุงเต็มๆ โอ้ยพีคตรงนี้เลยค่ะ แม่แม่ลองคิดนะ จากฉากโรแมนติกกลายเป็นจุ๊บกลิ่นสมุนไพร นี่ไม่จบแค่นั้นนะจ๊ะ เพราะคุณหลิงเล่นใช้บ่อยมาก จนแม่แม่ในกองถึงกับบอกว่า โอ้ยแต่หลิงคะ สเปรย์ตัวเดียวกันยุงได้ทั้งกองแล้วค่ะ ลูกไม่ต้องห่วงพี่น้องดาราคนอื่นละ พูดแล้วเจ๊ยังขำไม่หาย นี่มันไม่ใช่สเปรย์กันยุงธรรมดาแล้วนะ มันคือท่าไม้ตายของหลิงหลิง ใครจะมาทำร้ายหลิง หมดสิทธิ์ค่ะ เพราะโดนสเปรย์ป้องกันไว้เรียบร้อยแล้ว งานนี้สงสารใครดีคะ สงสารหลิงที่กลายเป็นตู้เคลื่อนที่ไล่ยุง สงสารออมที่เวลาอยากหอมแฟนทีไร ต้องเจอกลิ่นสมุนไพรทุกที แต่เอาจริงนะลูก เจว่าต้องสงสารยุงด้วยปะ เพราะพี่หลิงเล่นฉีดเยอะเวอร์ ยุงยังงงเลยว่า นี่กูมากัดคนหรือมากัดตะไคร้กันแน่ งานนี้นะคะ ซอฟเฟลต้องเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องดันแล้ว ต้องสปอนเซอร์แล้วเพราะตะหลิงไม่ได้น่ารักอย่างเดียว แต่ยังเป็นพรีเซนเตอร์กันยุงเวอร์ชั่นที่มีชีวิต โอ้ยแม่แม่วันนี้เจ๊แค่แวะมาแซวตะหลิง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เอาไปส่งต่อให้แม่ๆด้วย แล้วก็มาเม้นเมาส์มอยกับเจ๊ได้เลย เพราะเจ๊ชอบอ่านคอมเมนต์แม่ๆที่สุด ฝากกดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงไว้เลยนะคะ เจ๊จะขยี้จะจับตา จะเมาส์มอยทุกช็อตให้แซ่บกว่าที่ไหนแน่นอน